ก็มันหิวนมน่ะ ก็กินมันท่านี้ไปเลย ถ้าแม่ขี้เกียจยืนน่ะ น้ำนมแม่ดีสักอย่าง กินมันท่านี้แหละลูก จัดไปเลย ตอนนี้แม่ PF นะครับ กับลูกสาว Jokid 185 วัย 15 วัน อันนี้กินนมท่านี้เลยครับ เล่นท่ายากไปเลยครับ <laughs> น้ำนมดีสักอย่าง เต้าแม่ใหญ่สักอย่าง กินท่าไหนก็มีเหมือนกัน เอาลุย ดูครับ ไม่ใช่กินไม่ได้นะครับ กินได้ครับ <laughs> ฝีมือจริงๆ ย่นย่นเนื้อกำลังมาครับ 15 วัน กับผลงาน 185 นะครับ พ่อ Jokid นะครับ เนื้อหนังดีมากครับ น้ำนมแม่ก็ดีมากครับ ดูครับ ผลงานเขาส่งออกมาดูตูดดูมัดกล้ามเนื้อครับ เริ่มออกครับ กินสี่เต้าเนาะ แล้วก็ย่นย่นนะครับ ยับยับย่นย่นนะครับ ตัวนี้คือพ่อ Jokid กับแม่เทาเนาะนะครับ ได้ออกมาก็ลึกพอสมควรนะครับ ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ถ้าพัฒนาการดีนะครับ ก็คงจะเป็นแบรนด์ U10 ตัวแรกนะครับ ที่ผมจะทำเดินสนามนะครับ เพราะตัวแม่เขาก็แบ่งมาจากพี่ปิยพงศ์อเมริกันบราห์มันนะครับ ก็ตัวแม่เขาก็ทำเดินสนามประกวดนะครับ ส่วนส่งผลงานออกมาก็ประทับใจนะครับ ถือว่าเก่งเก่งขึ้นนะครับ พัฒนาอีกมาหนึ่ง generation เลยนะครับ ก็ถือว่าลุ้นเรื่องของความกระชับของชีทนะครับ ว่าจะกระชับขึ้นอีกแค่ไหนนะครับ มาติดตามพัฒนาการกันครับสำหรับแม่ PF 134 กับลูก Jokid 185 นะครับ ก็ถือว่า U10 ประทับใจครับ ฝากติดตามนะครับ Facebook นะครับ U10 Farm อเมริกันบราห์มันนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ U10 Farm อเมริกันบราห์มันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ